สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดกะหล่ำ ผัดแบบธรรมดาเนี่ยเนาะ แล้วก็จะทอดไข่ดาว มีไข่ดาวสาม กระเทียมมีนี่เจ้า ผัดกะหล่ำแบบบ้านๆ เฮานี่เลยเจ้า ผักนี่นะ อากาศมันเย็นกิ๋นบ่อยพ่องเนาะ ผักกะหล่ำนี่หวานเจ้า ช่วงนี้ผักกาด ผักกะหล่ำหวาน ซื้อมาผัดบ่อยเนาะ ไปเจ้า เฮาไปผัดกั๋นเนาะ ผัดกะหล่ำแบบธรรมดา แล้วก็ทอดไข่ดาว ทอดไข่ดาวก่อนเจ้า ทอดไข่ดาว ทอดไข่ดาว สองคนทอดสามเจ้า ป้าดาวเอาใบนึ่ง ป้าป้าสอง โอ้ ใบนี้จะแตกเลย กับไข่เจ้า กับไข่ มันจะได้แห้งทั้งสองด้านเจ้า ไข่ดาว ป้าดาวนี่กิ๋นสุกๆ หน่อย อร่อย ผัดกะหล่ำเจ้า ใจ๊กระเทียมอี่โปนเนาะ ผัดกะหล่ำ ผัดกะหล่ำ กระทะน้อยอีกอะ ซีอิ๊วขาวเจ้า น้ำปลา หยอดน้ำเจ้า เวลาเฮากิ๋นกับข้าวสวยผัดลมๆ หน่อยเน่อ เวลากะหล่ำมันแข็งกิ๋นบ่อร่อย ชอบใผชอบมันเนาะ ไปเต็มกระทะได้ กะหล่ำครึ่งหัวเจ้า เครื่องปรุงป้าดาวใส่แค่นี้อะเจ้า แต่ว่าป้าดาวยังอันผัดใส่เกลือ อร่อย หวานจวกจวก เต็มถ่ายคลิปเจ้า ผัดกิ๋นได้เนาะ เวลามันยุบไปก็แค่เนี้ยเนาะ ครึ่งหัว เพราะว่าเคยผัดเจ้า สองคนจับพอดีเลย แบ่งกั๋นคนละจาน ไข่ดาวเหียเรียบร้อย น้ำมันใจ๊ตี้อันมันเหลืออันตี้ไข่ดาวเนาะ ผงชูรสเจ้า โอ้ บ่ใค่ออก ใส่ผงชูรสในออมเต็มแล้วแม่เนาะ ป้าดาวซื้อผงชูรสซองใหญ่จัมโบ้มา เวลาในขวดมันหมดก็อันเทใส่อะกะ บ่ดีไปซื้อซองน้อยเจ้า เสียเวลา แล้วก็แพงตวย ภาษีอะเจ้า ภาษีมันคิดเต้ากั๋นหมดเลย หนึ่งซอง หนึ่งซองนั่นนะ ซองเล็กซองใหญ่นั่นนะ เหมาะ ผัดกะหล่ำกับไข่ดาว เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ทำกั๋นดูเนาะ ผัดแบบใดก็อร่อย ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ